ป่ะแบบง่าย Slayer แบบง่ายโอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อนี้ก็มีมา นี่แน่ฟัน ฟัน ตรงนี้มีมาปะ มันบล็อกได้ นี่เนี่ย เรียบร้อยโอเค หมา ไอหมามันชอบวิ่งกระแทกแล้วเรากระเด็น
ไปเปิดประตูให้สิ
ฟัน ฟัน ปิดประตู มันปีนขึ้นมาไอซอมบี้ตัวนั้นอะ นี่ยิง
เอา
ยิงช่วย ยิงช่วยยิงช่วย เพื่อนเป็นไงบ้าง ปิดประตู อ๋อมันไอตรงนี้มันเพิ่ง
ฝนตกกว่าป้า
น่าจะใช่นะ ฟัน
เสียงห้องแรง แรงด้วย
โอ้หอกพี่หมีแรงจัง
ข้ามเลย
โอ้หอก
เบากว่านี้อีกนะอันนั้นอ่ะ
พี่หมีแรงมากเลยแทงเชื่อเดียวพังหมดเลย ยิง ยิงรัว ยิงรัว หมอจะตายแล้ว
มันเคลียร์ตรงนี้อยู่เนี่ย
เรียบร้อย เขาฆ่าไป72เลยอะ คนนี้โหดจัด
ฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องให้มันมานี่เฮ้ยมันเข้าได้ทางเดียวโอเคอันนี้มันเข้าได้ทางเดียว
หลายทาง
ไม่อันนี้ชั้นในมันเข้าได้ทางเดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
ชั้นในเข้าได้ทางเดียว เรากันตรงนี้ทั้งคู่แล้วกันเนาะ
ซ่อมก่อน
โอ้มาแล้วยิง ยิงเรียบร้อย ยิงตัวที่ยิงได้ก่อน ไม่โดน มาเลย มันปีนขึ้นไปมันปีนขึ้นไปมีตัวปีนขึ้นไป โอ้ย มันระเบิดทันทีเลยเหรอ โอเคกำลังวิ่งไป โอเค อ๋อมันมาจากข้างล่าง โอ้ยิงไม่เข้าเลย
อืม
ฟันมัน หมามันอึดอะ
อึดจริง
เหมือนดาบปลาไม่แรงเลย มันกันได้ โดดลงมาฟัน
ทางนั้นเป็นไงบ้าง
ยังไหวอยู่ ยังไม่เยอะมาก
ให้ช่วยไหม
มาสิถ้าตรงนั้นหมดแล้วอะ
หมดนานแล้วเนี่ย
โอเคมาเร็ว
กำลังวิ่งไป ง้างรอเลย
มาเลยอ๋อนั่นแหละ โอเคตายหมด ไปเก็บของกันนะ
ปิว
โอ้โห ฟันสองทีแตกเลยเลย ฟันไปเรื่อยๆ โอ้ยโดนหมากระแทก ไปไหนนี่เนี่ย นี่เนี่ย
ดาบแดงๆนะป๊า
ปลาก็แดงแล้วเหมือนกัน เยอะมาก แป๊บนึงนะของปลาเหลือประมาณ4ตัว โอเค ก่อนจัดไปหนึ่งดื่ม
อุ้ย
มาแล้ว โอ้ยโดนตบ โอ้ยโดนทุบ
โหยป๊ากระเด็นขึ้นมาข้างบนเลย
โดดฟันหน้า อ๋อ โอ้ย โอเคตายไปหนึ่ง โอเคเหลือเตามาเหลือคนเดียวแล้วนี่ระวัง
เฮ้ย เกือบ
อย่าเพิ่งล้มนะอย่าเพิ่งล้ม
กินยาก่อน
แล้วโดดฟันหน้า มันทืบโอ้ย นี่แน่เรียบร้อยปานก้ลาง
เย ก็ เนี่ยโอ้โห
พอกันเลย
เอาบนสุด
เอาบนสุดเหมือนกัน ได้ยาขวดแดง
ไม่
เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้ออะไรไม่รู้
นั่นเด โอเคได้มา2หัว